เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆขี่มอไซค์เที่ยวกับอีกหนึ่งเส้นทางที่ผมว่าเป็น top ห้าในใจของผมเลยว่าเป็นเส้นทางที่สวยที่สุดเส้นหนึ่ง เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางที่จะเดินทางจากนาแห้วไปถึงอำเภอเชียงคาน ซึ่งการเดินทางในช่วงแรกๆก็จะอยู่บนมอไซค์ซะมากกว่า แต่เราก็จะหาที่พักที่เที่ยวตลอดเส้นทางเช่นเดิมอ๋อและดูคลิปผมไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับภาพสวยๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีภาพที่สวยขนาดนั้น ดูไว้เป็นข้อมูลการเดินทางแล้วก็เป็น feeling ในการท่องเที่ยวระหว่างทางของพวกผมละกันเนาะ เพราะหลังจากต้นคลิปนี้ผมก็คงไม่ได้ voice over ใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปมากมายแล้ว
มันจู้กันได้ไหม
อ่ะจูจูคืออะไรครับ
ที่มันเอา
จูจูคืออย่างฮะ จริงๆ เส้นสำหรับวันนี้ครับที่เราจะวิ่งล้อมแม่น้ำเหืองเนี่ย มันเป็นเส้นที่ผมเคยวิ่งกับเพชรเมื่อประมาณปีที่แล้วที่ผมเดินทางรอบประเทศก่อนที่จะเข้าอีสาน ยี่สิบ วันเนาะ เส้นนี้ผมว่ามันมีความสวยงามที่ผมบอกว่า biker ชอบมาครับ เกมก็มาหลายรอบเหมือนกัน ผมก็รอบที่สองเพราะว่าเส้นนี้มันสวยจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เชียงคาน แต่ก่อนจะไปตอนนี้เราจะไปวัดก่อนครับ ไปแวะดูว่าวัดนี้มีความสวยงามขนาดไหน อ่า เพราะว่าเผื่อใครจะมาแถวๆเนี้ยครับ จะได้เป็นอีกหนึ่งที่ครับที่จะได้ไปเที่ยวกัน อยู่ในนาแห้วนี่แหละ เมื่อกี้เราลงมาจากไร่ลุงนำประมาณ สิบโมงพอดีนะ ตอนนี้ สิบโมงสิบสี่ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ไปถึงเชียงคาน แต่ตรงนี้ไม่ไกลครับ แค่ไม่กิโลเองโห ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะเขาเขียนว่าภูฐานเมืองไทยครับ อ๋อ วิวดี ตรงนี้เป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปที่สวยเหมือนกันนะ เนี่ยมันจะเห็นข้างล่างเป็นทุ่งนา แล้วก็จะมีภูเขาอยู่ด้านหลัง สวยมากเลย เป็นจุดที่แบบน่าถ่ายรูปมากๆอีกจุดหนึ่งเหมือนกันครับ ถ้าใครมานาแห้วผมแนะนำว่าก็มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยครับ ในระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยเราจะเห็นจุดชมวิวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะจุดไหนต่อก็เดี๋ยวเราติดตามชมครับ เพราะว่ามันจะมีจุดท่องเที่ยวระหว่างทางที่พวกเราจะแวะกันอีกเยอะเลย ถัดมาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้คือบ้านหัวนาและนี่คือวัดศรีโพชัย นี่ก็จะเป็นวัดประมาณสไตล์คล้ายๆเหนือนะครับ คือเป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่สวยมากๆ คุณดูเลยจากภูฐานเมืองไทยเมื่อกี้มานิดเดียวครับ นี่ โอ้โห สวยจริงๆครับ เป็นวัดแบบทรงโบราณอิฐแดงๆ อ๋อ อ่ะ งั้นผมเล่าข้อมูลให้ฟังสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ วัดศรีโพชัยมีอายุกว่า สี่ร้อย ปีแล้ว พระอุโบสถจะคล้ายกับวัดเชียงทองเมืองหลวงพระบาง สปปลาวนะครับ ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ครับจะมีงานแห่ต้นดอกไม้ เป็นงานประเพณีประจำท้องถิ่นครับที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว และนอกจากนี้ครับภายในวัดยังมีพระพุทธรูปองค์แสนที่ประดิษฐานอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาหลายอายุคนแล้ว ชอบข้าวอย่างเงี้ยชอบข้าวเฉยๆไม่รู้
อันนี้เขาเรียกข้าวดอย
อ๋อ
มันจะเหนียวเหนียวแข็งแต่ไม่เละ
ไม่ชอบข้าวที่มันเป็นเม็ดๆแล้วมันกินแล้วมัน แข็งๆไม่รู้
นี่ข้าวดอยแล้วกินแล้วอิ่มเลยนะ ออกแนวข้าวเหนียวแปลงร่าง
ฝั่งนี้ครับจะเป็นสปปลาวจะมีแม่แม่น้ำเหืองขั้นกลางแล้วก็ตรงนี้จะเป็นผาหมวกผาหนองที่เราเคยมาเดินกันครั้งที่แล้วครับที่เราขึ้นไปจุดข้างบนครับจุดสุดยอดเอ๊ะจุดสุดยอดอีกแล้ว <laughs> ชอบคำนี้จริงๆเลยก็ตอนนี้เรากำลังจะไปเชียงคานครับเส้นทางเนี่ยมันจะเลาะแม่น้ำแล้วก็เลาะตะเข็บชายแดนครับฝั่งนู้นสปปลาวฝั่งนี้ฝั่งไทยก็จะเลาะไปเรื่อยๆครับพอไปถึงเชียงคานก็จะมีแม่น้ำมาประจบกันรวมกันเป็นแม่น้ำโขงนะถ้าจำไม่ผิดอ่าถ้าจำผิดขออภัยเดี๋ยวเปลี่ยนแก้ให้ในส่วนของการเดินทางวันนี้เราก็จะเลาะสันเขาอย่างเงี้ยครับเลาะตะเข็บชายแดนไปเรื่อยๆแล้วเส้นทางมันก็จะผ่านเขาผ่านอะไรอย่างงี้เส้นทางเนี่ยครับมันเป็นอีกหนึ่งเส้นที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆเหมือนกันนะมันเป็นเส้นที่เขียวแล้วก็ขี่มอไซค์สนุกครับไบเกอร์เนี่ยชอบมาเส้นนี้เหมือนกันถ้าเห็นหลายๆคนเนี่ย route เส้นทางก็จะเป็นประมาณเนี้ยไปเชียงคานมานาแห้วอะไรพวกนี้
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight.
คือเส้นทางเส้นนี้ครับมันจะมีโค้งให้เล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับอย่าใช้ความเร็วเยอะครับบิดสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกำลังดี แต่ถ้าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบไปเนี่ยมันอาจจะรู้สึกน่ากลัวไปนิดนึงเอาเป็นว่าหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยกำลังดี <laughs> นะจ๊ะโอ้วิวแบบอลังการมากคุณ สวยจริงๆแนะนำเลยฮะว่าใครมานาแห้วเนี่ยผ่านเส้นนี้แล้วไปเชียงคานสวยมากจริงๆ confirm โดยเส้นทางวันนี้ครับเราจะเดินทางประมาณร้อยกว่าโลครับถือว่าไม่ได้ไกลเวลาที่ใช้ก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงถ้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่เกินสองชั่วโมงหรอก แล้วก็เนี่ยฮะเส้นทางอย่างที่เราบอกเราจะเลาะไปเรื่อยๆเลาะตามตะเข็บชายแดนอาจจะมีผ่านหมู่บ้านบ้างอ้าวมาไล่ เกมโดนหมาไล่ <laughs> เนี่ยครับเวลาตอนผ่านหมู่บ้านเราก็ขับ ช้าๆครับไม่ให้เกินสักร้อยห้าสิบ <laughs> ว่าคนดูจะได้สาระหรือเปล่าวะเนี่ยแหละครับก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออเส้นทางมันสวยดีนะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปที่ผมบอกว่าเส้นทางมันสวยคือมันสวยทั้งเส้นจริงๆ ไปขอตั้งใจขี่มอไซค์ก่อนครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นทางขึ้นเขาลงเขาค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีพูดไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีสมาธิครับ วู้ สวยใช่ไหม สวยจัด มากี่ครั้งก็ยังชอบอยู่นะเส้นนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ โอ้ย ตอนนี้มีหมู่บ้านมีภูเขากับเรา แต่ไม่มีเธอ ถ้าเราเลี้ยวขวาเราจะไปด่านซ้ายแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราจะไปด่านขวาเอ้ยทุยไม่ใช่เลี้ยวซ้ายไปอำเภอท่าลี่ฮะ ระหว่างเดินทางตอนนี้เกมเป็นหวัดน้ำมูกไหลขี่แล้วมันไม่สะดวกใช่ไหม
อืมมันแบบมันต้องสวิตช์อย่างเงี้ยตลอดแล้วแบบ
อ๋อ
แล้วยิ่งมีน้ำมูกครับมันก็จะไหลลงมาทำอะไรไม่ได้ต้องจอดอย่างเดียวต้องจอดเช็ด
อ๋อ ใช่แล้วพอใส่ผ้าบัฟมีน้ำมูกมันจะไหลนะ
ใช่มัน
มันจะหายใจลำบากบรรยากาศแวะพักก็สวยดีฮะตรงนี้ระหว่างทางนี่ภูเขาบ้านกลางนาโคตรได้ feel เลยบรรยากาศดีจัด ข้างหลังก็เป็นภูเขา ดี เฟี้ยวอะแถวเนี้ยฝั่งข้างหน้าก็มีแค่ให้นั่งมีถนนมีนามีข้าวโพดด้วยเออสวยดี อันนี้ ที อาร์ ดับเบิลยู ครับที่ ที อาร์ ดับเบิลยู Cleanser ใช่ป่าวะ ที่เราเอาไว้ล้างโซ่กันตอนนั้นนะ
เบรกคลีนนิ่ง
ที่เรามารีวิวอ่าเบรก cleaning ใช่ใช่
เออดำดำ ดำจริงว่ะ
เออดำเลย อันนี้คือเราใช้ให้ดูจริงๆนะดูดำดำ
อืมดำออกเลย
อืม
หืม
ดำว่ะ มีประโยชน์มากครับอันนี้มีประโยชน์จริงถ้าถ้าเอาไปขึ้นเขาล้างโซ่เนี่ยก็ดี
อ่ะ
ล้างเบรกก็ดีครับ
ดำปีเลยอ่ะ
ดำจริงว่ะ
ต้องล้างอะไรทางนั้นอะ สักหน่อยดีกว่าเพื่อประสิทธิภาพเบรกเข้าได้นะครับ
<laughs> ไป
<laughs> ขอหนึ่งลังนะขอหนึ่งลัง
<laughs> นี่ ดูสภาพพวกโคลนที่ผมไปลุยกันมาโอ้โหดำออกมาดำนี่
ใส่ละนิดนึง
มันจะทำให้เบรกเราเบรกหนึบยิ่งขึ้นครับแล้วก็นี่ดูโคลนจริงๆนะที่ไปลุยกันมาอันนี้เป็นอีกหนึ่ง item ครับที่แนะนำว่าพกมาก็ดีครับ มีประโยชน์มีประโยชน์
ถ้าไม่มีจริงๆก็น่าจะอัดฉีดได้อยู่
อ่าล้างอัดฉีด
อ่า
แต่บางทีเราขึ้นเขาไงมันขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีมันต้องเข้ามาในเมืองหน่อย
อืม ไม่มี
อืม เมื่อก่อนผมเป็นคนหนึ่งที่ เรียกว่าชอบ ไม่ใช่ชอบดิ เป็นคนที่รีบไปถึงจุดหมายมากๆ เพราะว่าผมบางทีผมมีแค่จุดหมายเดียวเนาะ ก็เสพบรรยากาศข้างทางบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าหลายๆจุดหลายๆที่เนี่ย มันมีระหว่างตามข้างทางเนี่ยมันมีที่ให้พัก มีที่ถ่ายรูป มีที่เที่ยว หรือแม้แต่บรรยากาศเนี่ย มันทำให้มีความสุขได้นะ ค่อยๆไปเสพบรรยากาศเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ดูธรรมชาติเนี่ย โอ้โคตรชิลเลยคุณ บางทีเรามาเที่ยวเราไม่รู้จะต้องรีบไปทำไมเนาะ ค่อยๆไปเรื่อยๆ เสพบ้างธรรมชาติอะไรเงี้ย อย่าไปรีบถึงจุดหมายเลย จุดหมายมันบางทีมันก็ถึงแล้วอ่ะ มันก็จบแค่นั้น แต่ถ้าบางจุดนะที่เราอยากจะพักผ่อนที่แบบอยู่หลายวันอะไรเงี้ย ไปถึงแล้วก็พักอยู่ยาวๆก็สบายดีเหมือนกัน มันอยู่ที่จุดประสงค์ของเรามากกว่าว่าเราชอบแบบไหนเนี่ยฮะ ในเขตชุมชนเราก็ต้องเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดี เราก็ต้องผ่อนชะลอความเร็วหน่อยฮะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอน้องๆตามข้างทาง น่ารักจริงๆ ไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวิวที่ผมรู้สึกว่ามาครั้งที่แล้วแล้วสวยมากๆ เนี่ยเวลาเราถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกับตรงเนี้ย ดีเลยนะ เออ ว้าว ชอบชอบชอบ เราจะเห็นประมาณอย่างเงี้ยอีกเยอะเลย ถ้าใครมาเส้นทางนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเมมกล้องไม่พอ แน่นอน
I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I feel inside, it burns me out.
เฮ้ยบ้านแถวนี้สวยอะ ว้าวทรงคล้ายๆแบบบ้านสมัยเก่าอะบ้านตามชนบทแต่สวยดีสวยดี แปลกตาดีครับแล้วก็เราจะผ่านหมู่บ้านประมาณนี้หลายจุดเหมือนกัน หลายที่เลยครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสี่หมู่บ้านได้ละใช้ความเร็ว ต่ำนะครับเวลาผ่านหมู่บ้านย้ำมาบ่อยมากๆเพราะว่าบางทีผมเห็นเหมือนกันนะเวลานั่งทานข้าวบางทีผมชอบนั่งทานข้าวตามข้างทางอ่ะผมจะเห็นรถที่รถท่องเที่ยวเนี่ยแหละที่ขับแบบไวมาก ก็ระมัดระวังกันด้วยเออเอาจริงๆบรรยากาศแบบมันได้อารมณ์มากเลยนะมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะที่อ่านหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะมันจะเห็นวิวประมาณนี้แบบตามชนบทมีถนนหลักผ่านกลางเออแล้วก็มีบ้านแบบคล้ายๆกันสองฝั่ง สวยงามสวยมากคุณ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าลี่ครับ อืม ด้วยความที่ประเทศไทยเราเนี่ยหนาวหนาวมาก หิมะตกตลอดทั้งปีเราเลยต้องจอดแวะทานอะไรสักนิดนึงเนาะ ผมเอาเนี่ยครับเฉาก๊วยมีมีเฉาก๊วยอะไรมั้งเอาเอาเอานมเฉาก๊วย
เอาไก่ย่างนี่ค่ะสองใช่ไหม
เอาคันนี้ที่บีบแต่เป็นเป็นต่างชาติเรา
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ก็เมื่อกี้เราแซงมาก็ทักเขาอยู่
ตอนแรก ตอนเราทักใช่ไหม
อ่ะเฉาก๊วย
เอาแบบไอ้ก๊อฟดิ
เฉาก๊วยนมครับ
เฉาก๊วย
ขอบคุณครับ
กล้วยเฉาก๊วย
น่ากินอ่ะ
น่ากินจังเลยน่ากินทุกอย่างเลย
ไข่มุกเม็ดเล็กอ่ะน่ากินอ่ะ
มาส่งร้านก็ได้
เดี๋ยวสิใส่กับน้ำแข็งใสให้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กินแข็งใสปังเย็นนี้นี่ทีนี้หวานเสร็จง่วง
เมื่อกี้ก็
ง่วง
ที่นอน
เริ่มมา
จริงนะ
เมื่อกี้ก็เริ่มลืมลืมมา
ไอที่ช้าเนี่ยไม่ได้ดูบรรยากาศใช่ไหมง่วง
ดูร้านแข็งใสอยู่ไหม
ดูสงสัย หาร้านอยู่เมื่อกี้
อยากกินอะไรเย็นๆชื่นใจหน่อยน้ำแข็งที่นี่เย็นทุกก้อนนะครับอ่ะ
ก้อนไหนไม่เย็นไม่เอานะครับ ทานน้ำแข็งใสอะไรเย็นๆเสร็จนี่เราก็มากันต่อเลยครับอันนี้คือด่านพรมแดนบ้านนากระแสะเอ้ยกระเซ็งอันนี้อยู่ในอำเภอท่าลี่ครับ อ๋อบรรยากาศก็ไม่ค่อยคึกคืนสักเท่าไหร่ครับ เงียบๆนิดนึง เดี๋ยวมาถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับไม่คิดเหมือนกันไม่คิดว่าจะออกไม่ออกมาเฉยเลย
จะเอาเฉย โอ้งานแค่
โอ้โห
เขามองเราตั้งนาน
สบายดี
ไอ้เราตรงนี้ไม่
<laughs> ไม่ทัน เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไปเดี๋ยวพี่นำเข้าไปเลย
หนึ่งสองสามอ๋อรถพาสปอร์ตรถคือต้องไปทำยังไงครับ
เอ๊ะมันต้องไปทำที่ขนส่งนะ
อ๋อต้องทำให้คนส่ง
ไม่ใบใบเล่มดิ
อ๋อใบแปรเล่มเหรอฮะ
เออ
อ๋อเล่มเขียวมีใบแปรเล่มมี
อย่างนี้ก็แปลว่ามันข้ามไม่ปกติเหมือนทุกด่านที่เราเคยเที่ยวลาวป่ะ
พี่เคยข้ามทางไหนมั่งครับเนี่ย
ท่าแล้งอย่างเงี้ยหนองคายอย่างเงี้ย
หนองคาย
ข้ามไปเวียงจันทร์กันอย่างเงี้ย
เราไปถามเจ้าที่ตรงไหนได้บ้างครับ
นี่ครับเข้าเข้าไปช่องนี้ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ ไปลองถามดูเล่นๆ
ถ้าอย่างเงี้ยเราไปหลวงพระบางมานี่ใกล้เลยนะเว้ย
ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามดูข้างในดีกว่าครับ เผื่อเราจะมีช่องทางใหม่ๆในการข้ามสปป.ลาวอันนี้ถามไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับเขาบอกว่าให้ถามที่ช่องเจ็ดส่วนช่องสามหรือว่าช่องอื่นนั้น ไอ ที วี ก็ไม่สามารถถามได้ <laughs> ก็สรุปนะครับเราอันนี้ลองมาถามดูเฉยๆเราไม่สามารถข้ามไปได้ครับฝั่งนี้คือตรงนี้มันจะห่างจากหลวงพระบางอยู่สามร้อยสี่สิบสามกิโลถือว่าไม่ไกลครับอันนี้มอไซค์ข้ามไม่ได้แต่รถยนต์สามารถข้ามได้ครับแล้วก็ถ้าเผื่อเราจะออกฝั่งนี้มอไซค์ออกได้ถ้าจะไปเข้าก็ไปเข้าที่หนองคายครับตรงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ฝั่งไทยที่ไม่ให้ข้าม แต่ฝั่งสปป.ลาวเขาไม่รับมอไซค์ครับ และอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตรงนี้ทางมันจะค่อนข้างแย่นิดนึงครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่จะสามารถข้ามไปได้ครับจะต้องมีซีซีเกินสองร้อยห้าสิบซีซีขึ้นไปอันนี้ฝั่งสปเขาเป็นคนกำหนดครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องกำหนดเป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปด้วย อันนี้เป็นกฎหมายของเขา และถ้าใครอยากข้ามครับ ก็จะมีด่านที่อื่นเยอะแยะมากมายครับ ตามตะเข็บชายแดน จะมีทัวร์ขายครับ เยอะมากสำหรับมอไซค์จะง่ายกว่า แล้วก็ครบกว่าไม่ต้องยุ่งยากด้วยครับ เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อันนี้คือทำอะไร อ๋อลงทาง นึกว่าจะมาจอดถ่ายรูปกับป้าย ที่เธอทำเป็นใจสร้างแกล้งทำเป็นรักฉัน เธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กเชียงคานแล้วนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเป็นสกายวอล์กแต่วันนี้เราไม่น่าจะแวะกันแล้วครับ เพราะว่าอยากไป ให้ถึงเชียงคานก่อน อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนก็เคยขึ้นสกายวอล์กเคยเข้าสกายวอล์กกันหมดแล้ว ผมก็เคยเข้าแล้ว เดี๋ยวเอาภาพครั้งที่แล้วมาให้ดูไปก่อนละกัน เพราะว่าก็เพิ่งมาได้ไม่นานสักเท่าไหร่ ตอนนี้บ่ายสามครึ่งครับ เราถึงเชียงคือแล้ว เอ้ย เชียงคาน <laughs> ก็กำลังจะไปที่พักครับที่เกมจองไว้ จองไว้สองห้อง <laughs> ผิดซอยสินะ โอเค ณ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานแล้ว ที่พักของเราก็จะอยู่ในถนนคนเดินเลย นี่ที่พักของเราคือตรงนี้นะครับ หรือเปล่าวะ ใช่แหละ
ห้องไหนครับ สองห้องนี้
ก็สองห้อง
อ๋อ
ไม่รู้จะเอาห้องไหนก็แล้วแต่เอา
อ๋อเดี๋ยวเกมห้องนี้ก็ได้ เออเดี๋ยวของพี่มาห้องนี้ก็ได้
อันนี้ ห้องข้างในนะครับไอ้ข้างในห้อง เอาดึงออกเป็นเตียงใหญ่ได้ใช่ไหมพี่อ๋อ
กินส้มตำเลยไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวพักก่อนจะเก็บของก่อนพี่
ห้องอื่นอย่างเงี้ยเข้าไปได้ไหมครับพ่อ
ไม่ได้หรอก
<laughs> แอบเข้าไปนอนได้ไหมครับ วันนี้ได้เป็นเตียงสองชั้นครับ ก็อารมณ์เหมือนนอนอยู่ห้อง นอนชั้นล่างเหมือนกันเลย
เหมือน hotel เหมือน hotel
เออแต่ความเจ๋งที่นี่คือรอบนี้ความเจ๋งคือจริงๆเกมเป็นคนใจดีมากและเกมแม่ง friendly สุดๆเลยคนอื่นอาจจะไม่รู้ เนี่ยรอบนี้เกมเลี้ยงเลย สบายแล้วคืนนี้นอนฟรี <laughs> เดินตามมาถ่ายด้วยนะหนูย้ายออกมานอนนี่แล้วเหรอลูก โอ้ย ศพ จบพง เงียบน่ารัก เงียบ จกพง จกพงจกพงจกพง นี่ที่พักของเราครับข้างบนนี่ที่ห้องเราอยู่และนี่ห้องเซียตึง ก็ข้างล่างเป็นคาเฟ่จอดอยู่ข้างหน้าเลยติดกับถนนคนเดินตรงนี้วิวดีครับเดินง่ายเพราะว่ามันติดกับถนนคนเดินตาถ้าเผื่อเอารถใหญ่มาต้องไปจอดรถที่วัดตรงนี้ครับใกล้ๆก็ไม่ไกล อ่าแล้วก็มา drop ของไว้ที่นี่ได้นี่ครับเรามาดูภาพเบื้องหลังสวยๆ ของถูไถนะฮะ จริงจังมาก เดินออกจากที่พักไม่ไกลครับตรงนี้ก็ติดริมแม่น้ำแล้วนี่แม่น้ำโขงวิวดีเลยโอ้ย บรรยากาศวิวโคตรดีเลยตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมีที่พักเหมือนกันครับติดริมน้ำริมน้ำโขงแต่ก็จะราคาแรงกว่าฝั่งที่เป็นถนนคนเดินหรือว่าฝั่งโซนนอกนิดหนึ่งนะครับนี่มีทางเดินชมรอบๆด้วยชมแบบริมน้ำอะไรอย่างนี้สวยดี ถ้าคนมีบุญเขาบอกว่าจะรูปแล้วมีเสียงอะเราไปดูกันว่าเสียตึงจะเป็นคนมีบุญหรือเปล่า
แต่ตอนนี้มือสุกอะ
อ๋อจะดังอย่างนี้
เตรียมรูปไป
ทำไมเหมือนคนบาป
เออจริง
คนมีบุญจะดังอย่างเมื่อกี้
นี่นู่นนู่นทีเดียวเลยทีแรกเลย
อ่ะผมรู้แล้วว่าพี่ดังแน่นอนอ่ะกลับมาดูทางนี้ เฮ้ย ใช่เหรอวะ
กริบ <laughs> ดังกริบเลยอ่ะ ดูดิ
เนี่ยแล้วบอกคนดี
นิ่งใช่
เราก็คนดีนะแต่แบบแค่ดีไม่หาเลย
ไม่ไม่ไม่เรา <laughs> เราไม่ใช่คนดีอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ เราคนบาปอะไร
คนดีอะครับผมคนดี <laughs> ใครเป็นคนคิดวิธีนี้ขึ้นมา ครั้งที่แล้วเรามากลางคืนครับมันเลยแบบมีร้านเยอะตอนนี้เขากำลังเพิ่งเริ่มตั้งฮะเวลาตอนนี้ห้าโมงอ่ะหกโมงก็น่าจะเยอะกว่านี้แล้วก็
เอานี่เหรอ เออน่านั่ง
เป็นตอนนั้นเรามาเป็นวันศุกร์เสาร์ด้วยแหละอ่าอันนี้วันธรรมดาครับก็จะประมาณนี้ถามผู้นำหน่อยไกลไหม
ไม่
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วนี่
โอ้โห เดินมาสักสามร้อยเมตร
เข้าปากกันเด้อ
ให้สามสิบ
เป็นไง
จวด
แล้วทำไมไม่กินหางด้วยพี่
หาใครเขากินเรามันมีสารเคมี
อร่อยไหมพี่ได้ไหม แซ่บไหม
กลิ่นนะ
อืม
แต่กินได้
อืม
พี่กินไปแล้วเขาเป็นไร
อันล่างมันจะร้อนกว่าใช่ไหม ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมันร้อนไป ครับผมขอบคุณครับ ฟรีใช่ไหมครับขอบคุณครับ <laughs> น้ำส้ม <laughs> พูดทำไม <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินกันต่อฮะเอาให้จุกวันนี้ของกินเยอะมาก มันคืออะไรอะครับ อ๋อมะพร้าว อ๋อ
เกรดเอทำใหม่ๆเลยนะจ๊ะ อันนี้เกรดเอแบบแห้งนะคะชิมได้จ้า
ไม่บอกแค่นี้แหละเลี้ยง
อ๋อครับผม
มีรสอารมณ์ดีด้วยนะคะคุณน้อง กัญชาอารมณ์
<laughs> เอารสรสอารมณ์ดี
ชิมได้นะคะ เอกัญชา เอดั้งเดิม
นี่ก็เมาเดี๋ย
อันนี้เป็น เอ ค่ะอันนี้เป็นบี
เป็นไงบ้างพี่
อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้สามห่อ
<laughs> มาไว อันชัน
ไม่เอาแล้วอิ่มนะ
อืม
โหเคาะทีเดียวเป็นวุ้นเลย เป็นมายากลแน่ๆ
เราแช่ไว้นานแล้ว
เป็นมายากลอ่ะถามนักเล่นกลหน่อย
โอ้ย
เขาเล่นกลยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแค่เคาะเคาะเดียวก็เป็นวุ้น
มันต่างจากกุ้งที่อื่นยังไงครับ
นี่เป็นกุ้งน้ำจืด
อ๋อกุ้งน้ำโขงนี่คือมันจะว่ายน้ำสู้ชีวิตใช่ไหมครับ
มาเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ป้า ป้ามาเท่าไหร่
<laughs> อ๋ออันนี้ อันนี้ของที่นี่ผมขอลองหน่อยครับ
ก็อร่อยแปลกๆอ่ะมา
อืม
มาจิ้มน้ำจิ้มครับ
อืม ได้ดิ
ดูดิ
เราจิ้มสักตัวไหมพี่
งั้นลูกใส่ถุงเลยนะแล้วแบบจิ้มเหรอ จิ้มไปเลยแล้วก็ อ๋อพี่กูหน่อยแปลกๆ
เช็คกินก่อน คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยพี่
ก็จิ้มมา
อ๋อ อืมกรอบปูอะไรนะครับ ปูหิน อร่อยดีอร่อยดีพี่ขนาดอิ่มแล้วยังยังหากินอะไรไปทั่ว
บอกเลยว่า ถ้าได้กินไอ้พวกกุ้งเสียบปูเสียบอ่ะผมไม่ได้ไม่ได้หยุดแค่ไม้สองไม้เชื่อผม
แล้วมันจะไปต่อเรื่อยๆฮะ
เป็นสิบไม้เชื่อผม
<laughs> นี่หมดไปแล้วหนึ่งไม้
อู้ อู้
อันนี้กี่ไม้ดีวะ
อืม
อู้ วิธีเด็กเสียบ
โอ้ยน้อย
นี่แล้วมันใหญ่กับเล็กนี่มันอะไรอร่อยกว่ากันครับ <laughs> หรือว่ามันมันเป็นไงมันเหมือนกันไหมฮะ อ่ะเด็กเสียบเมื่อกี้ไปสองไม้แล้วเพิ่มอีก
อ่า อุดหนุนร้านละไม้
อ๋อเอาร้านละไม้
ไม่ก็ก็กินไปตรงนู้นเดี๋ยวก็มีอีกไม้หนึ่งก็ก็หมดพอดีอ่ะเออ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกระจายรายได้กระจายรายได้
ยี่สิบบาทนี่นะคะ
ผมเอาเอาเล็กๆเนี่ยอันนี้ว่าเล็กละมีนี้เล็กลงไปอีก
เอาพร้อมเพย์ด้วย
นั่นตัวนี้กำลังกำลังหนึบปลายนิดประมาณนี้
สำหรับคนดัดฟันก็กินตัวนั้นแหละ
แต่คนดัดฟัน
อืม อืม
นะเฮีย
หนุบดี เหมาะแก่คนชอบหอยอะ ผมชอบหอย
ไม่ชอบเคี้ยวชอบเลีย
ชอบ ฮะ หอยที่ไหนเขากินแบบนั้น มีร้อยหมดร้อยมีพันหมดพันอ่ะอยู่เนี้ยอิ่มแล้วอิ่มอีกอ้วนแน่นอนอ่ะเดินอยู่เนี้ยมันก็หนึบๆดีแต่เคี้ยวไปสักแป๊บมันรู้สึกเมื่อยๆกราม
นั่งหลบมุม
ซุ่มทำอะไรครับพี่
เป็นรถที่ขายนะครับเซเว่นกัน
ขอบคุณครับแม่
ครับ
เหมือนผมเอาขยะย้ายจากร้านนู้นมาร้านนี้ค่อยๆไปเรื่อยๆ อือหือ เหมือนโค้กว่ะ
เราโค้งไงพี่
เอาเหรอนี่ครับวิวแม่น้ำโขงอีกมุมหนึ่ง เดินมากลางๆซอยครับโอ้บรรยากาศกำลังดีเลยแล้วแสงกำลังสวยด้วยตอนนี้ มาเดินเล่นเพลินมากเลยเนี่ยถ้าว่างๆก็ <laughs> ว่ายน้ำเล่นฮะเอาแบบโตโน่ข้ามฝั่ง <laughs> เออมีที่นั่งกินด้วยดีนะครับบรรยากาศดีมากแล้วตอนนี้อากาศกำลังแบบเย็นๆสบายๆเลยช่วงเย็นตอนนี้เกือบเกือบทุ่มหนึ่งละคือตอนเย็นเนี่ยครับแสงมันสวยจริงๆนะดูข้างหลังนะเห็นท้องฟ้าเป็นสีๆชั้นๆเลย แล้วคนก็มาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลยครับตรงนี้เดินกินแล้วก็เดินถ่ายรูปชิลมาก
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리
ไม่ธรรมดาจริงๆฮะผู้ชายคนนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เรามาจู้กันได้ไหม
อ่ะจูจูคืออะไรครับ
ตัวอะไรคือ
จูจูคืออย่างฮะ
ที่มันอันอันนี้กันอะเรามาส่งคลิปได้อะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อเอามาเอามาชนกัน
เอาชนกันนะ
อ่าเอามาจ่อกัน
ได้เหรอ
กำแพงหนูก็เลยพูดจู้
อ๋อก็
อ๋อ
อ๋อมาเที่ยว
ว่าอยู่คนคนเหนือใช่ไหม
กำแพงกำแพงเพชรเหรอครับ
ไหนชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อคือคือถ่ายคลิปอยู่แล้วเขามาชูสองนิ้วพี่ก็เลยลากเข้ามาเลย
เลยบอกว่าไปไทยน้ำมัน
อ๋อ
것 같아.
เนี่ย
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버
อุ้ย
อันนี้จะเป็นไส้อ่อนหมูจะมีน้ำจิ้มสามรสมีดั้งเดิมบาร์บีคิวหมูกระทะ ตรงกลางจะเป็นหมูด้านนี้เป็นเนื้อมีสามรสเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับ
ไม้ละยี่สิบบาททุกไม้เลือกดูก่อนได้นะ
อ๋อเลือกดูก่อนได้
ได้ค่ะ
ครับ
ชิมก่อนได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้าอุ่นร้อนๆได้นะคะ
โอเคผมผมดูแล้วไปละ
เดี๋ยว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  มีอยู่ร้านเดียว
<laughs> ซื้อร้านนู้นมาทิ้งร้านนี้เหมือนกันตลอด
ก็กินมาเรื่อยหมดตรงนี้ก็กินนี้กินนี้กินนี้
<laughs> ทิ้งมาเรื่อย
ทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีขยะค่ะ
อ๋อ
ๆใช่ครับผมหาไม่เจอ
ลูกค้า
ตัวเองทำเองไม่รู้สึกหรอก
รู้
สแกนได้ไหมครับ
กินไม่เลิกกินไม่หยุดปกติดักแด้เห็นแต่เขาขยุ่มทอดเสร็จก็ขยุ่มขยุ่ม <laughs> อันนี้มาเสียบไม้ ต่อด้วยดักแด้ ดักแด้ทอดเอ้ยดักแด้ย่าง อืม มันมันเค็มๆนิดๆไม่เหมือนทอดแต่ก็มันเหมือนกัน อืมนิดนึง อ๋อมีมีเผื่อๆเหลือๆสักไม้ไหมครับ <laughs> อันนี้หอบกลับโรงแรม <laughs> เป็นถุงถุงใหญ่ๆ อันนี้ก็ครบร้อยละห้าไม้กับกุ้งเสียบ ไงคะกลางคืนคึกเหรอลูกหึแหมขึ้นมาเล่นบนที่นอนด้วย ที่นอนยิ่งรกๆอยู่นะ <laughs> ยังไงยังไงฮะ หามุมอ่าดมผ้า ยังไงยังไง ฮะทำไมอ่ะ กระโดดขึ้นมาบนที่นอน ยังไงลูกมันรกไปใช่ไหม <laughs> อ้าวทีนี้นิ่งยาวเลยนอนไม่ไปไหนเลยทีนี้อ่ะ แย่งผ้าห่มอีก ยังไงเรา ชีสเค้กเฮ้ยชีสเค้กฟู้ ขยำ กลับมาก็กินกันต่อกินกันอีกแล้ว
ไม่กินกุ้งเสียบอีกเอาจริงไหม
<laughs> อีกแล้วเหรอกุ้งเสียบอีกแล้ว
ทำอะไรพี่ไปไหน
นะ
ทำอะไรพี่ไปไหน
อะไรช้อนไหน
น่าจะกินอ่ะ
มันจะออกไม่ได้
ได้เอาได้ครับพี่
ทานด้วยกันไหมคะ
เอาเลยครับ